มีคนเขาว่าเปลี่ยนพ.ศ.ใหม่ เปลี่ยนใจหรือยัง ในโลกปัจจุบันนี้เราต้องคิดว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าภูมิอากาศภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมต่างๆก็เปลี่ยนไป พอมาถึงปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนพ.ศ.ใหม่ จากพ.ศ. 2564 ถัดไปก็จะเป็นพ.ศ. 2565 การที่เปลี่ยนวันเดือนปีนั้นก็บ่งบอกว่า มันผ่านไปแล้ว ชีวิตความเป็นจริงของคนเราก็เหมือนกัน จากวัยเด็กก็มาสู่วัยรุ่นจากวัยรุ่นก็เป็นวัยหนุ่มสาวจากวัยหนุ่มสาวก็จะเป็นวัยสูงอายุ จากวัยสูงอายุก็เป็นวัยชรา ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลาย มาเฉลิมฉลองปีใหม่ ซึ่งในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ท่านทั้งหลายอย่าคิดว่า ไอ้ไวรัสโคโรนานี่ มันได้หายไปแล้ว ถ้าหายไปแล้วเขาคงไม่เอาหน้ากากนี้ขึ้นมาป้องกันไว้ หน้ากากนี้ เป็นการป้องกัน ไวรัสโคโรนาเข้าสู่ร่างกาย ทุกคนก็เลยต้องสวมหน้ากาก การสวมหน้ากากนี้เอง ก็มั่นใจว่าสามารถป้องกันโรค มาสู่ร่างกายของเราได้ แต่ที่โรคร้ายแรงกว่านั้นก็คือโรคทางใจ โรคทางใจนี่ก็เป็นไวรัสใจเหมือนกัน ไวรัสใจเนี่ยเช่นความหงุดหงิดเอ่ยความเบื่อเอ่ยความเซ็งเอ่ยความเสียใจเอ่ยความน้อยใจเอ่ยความเครียดต่างๆเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าภาษาพระเรียกว่าเกิดจากกิเลสกิเลสมาจากไหน มาจากตาที่เห็นมาจากหูที่ฟังมาจากจมูกที่ดมกลิ่นมาจากลิ้นที่สัมผัส ลิ้มรสต่างๆกายได้สัมผัสใจได้คิดปรุงแต่ง ถ้าปรุงแต่งดีมันก็ทำให้จิตนี่ร่าเริงผ่องใสเบิกบานแต่ถ้าปรุงแต่งไม่ดีมันก็ทำให้จิตนี่เศร้าหดหู่ โอ้ยมีแต่เรื่องกลุ้ม โอ้ย มีแต่เรื่องทำให้เครียด เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราแท้ๆไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น คนอื่น มันก็เป็น เพียงทางผ่านเท่านั้นเอง ผ่านหมายความว่าผ่านหูผ่านตาของเรา เราจะเอามาคิดหรือไม่เท่านั้นเองถ้าเรามาคิดมาปรุงแต่ง เป็นสุขก็ได้เป็นทุกข์ก็ได้ การปรุงแต่ง ท่านบอกว่าปรุงแต่งให้จิตดีปรุงแต่งให้จิตไม่ดีอยู่ที่เราเพราะคนอื่นไม่ใช่สำคัญ สำคัญที่ตัวเรานี่แหละเราจะปรุงแต่งยังไงเพราะว่าคนอื่นคือคนอื่น สิ่งแวดล้อมคือสิ่งแวดล้อม เราก็เห็นไม่ใช่ไม่เห็นเมื่อเป็นเช่นนี้ปีใหม่ก็คือการเปลี่ยนพศใหม่ให้รู้ว่าผ่านพ้นไปแล้วอดีตมันผ่านไปแล้ว ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแต่ถ้าสิ่งที่ดีเราก็ควรจะปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น มิฉะนั้นไม่มีการพัฒนา iPad iPhone หรือว่า Samsung หรือว่ากล้องถ่ายรูปสารพัดกล้อง มันผ่านมาแล้วรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมต้องว่ารุ่นก็เพราะว่าต้องการให้รู้ว่าไอ้รุ่นเก่ามันศักยภาพเท่านี้รุ่นใหม่มันก็ดีแต่เขาก็เรียนรู้จากประสบการณ์ ที่ผ่านมานั่นเองเพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกันเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราทำเก๊อะไรบ้างเราทำดีอะไรบ้างปีหนึ่งปีหนึ่งเราทำอะไร ให้ชีวิตตัวเราให้ครอบครัวเราให้สามีเราให้ภรรยาเราให้ลูกของเราให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา หรือว่าทำประโยชน์ให้แก่สังคมของเรา ประเทศชาติของเราสังคมโลกของเรา เราทำนี่เราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่เกิดมาคนเดียว เกิดมาร่วมโลกเพราะฉะนั้นไม่ใช่มีเราคนเดียวในโลกนี้ แต่นี่เราก็เอาคนอื่นๆมาเป็นอาจารย์หรือว่ามาเป็นครู เราดูเขาแล้วก็ย้อนมาดูเรา คนอื่นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในโลกนี้ ถ้าเขาไม่ทำนะอย่างเช่นไฟฟ้าเครื่องโทรศัพท์หรือว่า air condition โทรศัพท์ต่างๆยี่ห้อต่างๆรถยนต์ต่างๆเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาอยากจะไปดูโน่นนอกโลก บางคนเขาคิดนะ นี่คือการใช้สิ่งที่มีอยู่นี่ ให้เกิดประโยชน์ที่สุด พระอาจารย์นี่เป็นลูกศิษย์เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลท่านพูดว่า เอาของที่มีอยู่นี่มาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น ท่านบอกว่าการเดินการนั่งการนอนเนี่ยท่านก็บอกว่ามาจากพระพุทธเจ้า สิ่งที่จะพัฒนาก็คือสติท่านว่าอย่างนี้สติมาจากไหนจากการฝึก มันจะเกิดเองไม่ได้ อย่างเช่น สัตว์ต่างๆก็มีสติเพราะว่าเขามีหูมีตามีชีวิต เราก็มีเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าไม่ฝึกแมวมีสติไม่สุนัขมีสติไม่มีเขาก็ระมัดระวัง เราจะไปตบเขาแล้วไปทำร้ายเขาเขาก็วิ่งหนีเขารู้ว่ามันเป็นอันตราย คนเราก็เหมือนกันทีนี้ พระพุทธเจ้าเลยแนะนำว่าเอาสติมาไว้ที่กาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายของเราก็มีลมหายใจก็สำคัญลมหายใจเข้าลมหายใจออก คนทุกคนต้องมีลมหายใจเมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าจึงให้มาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละคือการฝึกสติอย่างหนึ่ง ส่วนการเดินการนั่งการนอนเรารู้ว่าเราเดินยังไงนั่งยังไงยืนยังไงนอนยังไงถ้าเรารู้นะ เป็นการฝึกสติอีก ฝึกเพื่อที่จะให้เกิดสติพละ ถ้าเกิดสติพละเมื่อไหร่ก็จะเป็นตัวเตือนอันนี้หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านพูดอย่างนั้น เมื่อเราฝึกมากเข้ามาเข้าตัวเตือนนั้นก็จะเตือนบ่อยๆเตือนถี่ๆ เหมือนเขาสร้าง safety cut เนี่ยมันจะเกิดอันตรายขึ้นมามันก็จะตัดไฟฟับทันทีอันตรายก็ไม่เกิดขึ้นสติตัวนี้ก็เหมือนกับ safety cut ไม่ให้เราคิดในเรื่องลบไม่ให้เราคิดไปดูถูกคนอื่นเขาไม่ให้คิดในทางใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา เพราะเราคิดเนี่ยแทนที่มันจะเกิดผลดีกับตัวเรา มันกลับเกิดผลร้ายเท่ากับเอามะเร็งใจหรือว่าเอาไวรัสใจเข้ามาสู่ใจของเรามันก็ทำให้หงุดหงิดทำให้เบื่อทำให้กังวลทำให้เสียใจน้อยใจเครียดต่างๆนี่คือเราสร้างมันขึ้นมา เราสร้างมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรามาสร้างด้วยการฝึกสติให้เป็นสัมมาสติ สติมีสองแบบมิจฉาสติกับสัมมาสติ เพราะฉะนั้นฝึกสัมมาสติมันจะทำให้คิดดีพูดดีเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีเป็น happy ปีใหม่ ขอให้ทุกท่านนะ ฝึกสติให้มากๆเมื่อมีสติมากๆสตินั่นก็จะเป็นตัวเตือนพอเป็นตัวเตือนเราก็จะทำผิดน้อยๆมีแต่จะทำถูกเรื่อยไปชีวิตของเราก็จะมีความสุขรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นพศใหม่เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจ ถ้ามันหงุดหงิดก็จะไปกังวลมันถ้ามันเสียใจนั่นคือมันผ่านมาแล้ว ตอนนี้เริ่มพศใหม่เรามาเปลี่ยนใจของเราให้ดีทำใจของเราให้สูงสูงจากปุถุชนคนธรรมดาเป็นกัลยาณชนคือคนดีรู้จักว่าคิดไม่ดีมันทำให้จิตขุ่นจิตกังวล แต่ถ้าคิดดี พระอาจารย์หลวงพ่อเคยพูดว่าจิตใสมันเป็นบุญจิตขุ่นมันเป็นบาปอันนี้น่าคิดนะถ้าเราทำให้จิตของเราหงุดหงิดเอ่ยกังวลเอ่ยเสียใจเอ่ยน้อยใจเอ่ยเรื่องที่แล้วแล้วมันจะเอามาคิดอีกน่ะเราก็ลองสร้างจุดดำหรือว่าสร้างไวรัสใจเข้ามา แล้วใจของเราก็จะไม่ปกติ นั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขโอ้ยเกิดความทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเรามาสร้าง วัคซีนใจ วัคซีนยังมีหลายยี่ห้อหน้ากากใจหน้ากากกายยังมีหลายยี่ห้อสีแดงสีเขียวสีเหลืองโอ้ยสารพัดสี ไวรัสใจมันก็เหมือนกันหงุดหงิดเบื่อเซ็งกังวลคือไวรัสทั้งนั้นทำร้ายใจเราก็มาป้องกันไว้ด้วยการหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หรือสมาธินี่คือการเฉลิมฉลองปีใหม่ทำให้ทุกคนมีความสุขตัวเองก็มีความสุขสามีก็มีความสุข แล้วก็ทุกคนมีความสุขสวดมนต์นั่งสมาธิปีใหม่เฉลิมฉลองด้วยการสวดมนต์ในที่สุดท่านทั้งหลายก็จะได้สร้างกำลังใจที่ดีเป็นสติที่เรียกว่าสัมมาสมาธิเรียกว่าสัมมาสติสติตัวนี้จะมาเตือนท่านทั้งหลายโอ้ เราผ่านมาแล้ว1 ปีเราคงเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วคงแก่ชราแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันกี่เดือนมันคงจะละจากโลกนี้ไป แล้วทำไมจะมา หมกมุ่นกับเรื่องเก่าๆเอาปัจจุบันหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่คือการสร้างสติสติมากเท่าไหร่ก็จะเป็นตัวเตือนมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นโชคดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิดขอให้ทุกท่านมีชีวิตเจริญก้าวหน้าในปีพ.ศ. 2565 ทุกท่านเทอญ